ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Karos Online กับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำเกม พี ซี ยุคตำนานเกมดังในอดีต ซึ่งตอนนี้เขาเอามาเปิดให้บริการใหม่นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำระบบต่างๆ เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้และเข้าใจกันนะครับและถึงแม้ว่าเกมนี้จะเป็นเกม พี ซี แต่เขาก็จะมีระบบนำทางเลือกสถานที่ที่เราจะไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปในเมืองนี้ละกันกดคลิกขวาที่จุดนั้นๆได้เลย หรือจะเป็นในส่วนของการปล่อยบอทฟาร์ม auto ก็มีนะ โดยให้เพื่อนๆเนี่ยกดตัว K นะครับและเลือก action หน้าตาของการปล่อย auto ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรูปเมาส์เราก็ลากเอามาใส่ตามในช่องที่เราต้องการ หรือว่าเราจะกดคลิกขวาตรงนี้เอาก็ได้เหมือนกัน ส่วนในนี้เขาก็จะมีให้เซตถ้าเรามีขวดเลือดอ่าเราจะใช้เลือดตอนกี่เปอร์เซ็นต์ตีมอนระยะกี่เมตร ตั้งค่าเลือกเก็บไอเทมอุปกรณ์ต่างๆ เมื่อตั้งเสร็จก็กด start นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะโจมตีให้อัตโนมัติเลยนะ ดูครับวิ่งไปโจมตีโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แต่นี้ผมไม่ได้ตั้งเก็บอะไรเลยนะ ให้เขาตีอย่างเดียวนะครับ นี่แหละครับผม เกมยุคเก่า แต่เขาทำใหม่ มีระบบเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ และโดยพื้นฐานการเปลี่ยนคลาสของเกมนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อตัวละครเลเวลสิบขึ้นไป ในแต่ละอาชีพก็จะมีให้เลือกสองคลาสด้วยกัน ผมสร้างตัวละครมาเป็น Blader ใช่ไหมครับ คลาสตอนเลเวลสิบที่มีให้เปลี่ยนนะครับ ก็จะมี Swordsman และ Spearman ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนคลาสตอนเลเวลสิบแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนได้อีกทีเนี่ยตอนเลเวลสี่สิบห้า อย่าง Swordsman ก็จะมีให้เลือกการเปลี่ยนคลาสเป็น Swordmaster หรือจะเป็น Destroyer Spearman ก็จะเป็น Crusader กับ Dragoon ส่วนถ้าจะถามว่าอาชีพไหนดี อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละคลาสอาชีพจะมีจุดเด่นแตกต่างกันไป อย่างเช่น Swordsman เขาจะชำนาญในการใช้ดาบสองมือ มีความสามารถโดดเด่นในส่วนของพลังชีวิต และการโจมตีระยะประชิด และก็มีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun ได้นะครับ ส่วนคลาสในอนาคตนะฮะก็จะมี Swordmaster คลาสนี้ก็จะเก่งในการต่อสู้แบบตัวต่อตัว และก็จะมีทักษะการโจมตีสุดอันตราย สามารถทำ damage มหาศาลได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ส่วนถ้าเป็น Destroyer เนี่ยเขาก็จะเน้นการสร้างความเสียหายแบบกลุ่ม และทำให้เป้าหมายติด stun ได้ ก่อนเน้นลากตีหมู่เข้าไว้อะไรประมาณนั้นนะครับ และส่วนถ้าเป็น Spearman เขาก็จะใช้หอกเป็นอาวุธนะคลาสที่มีให้เปลี่ยนตอนเลเวลสี่สิบห้านะครับก็จะเป็น Crusader คลาสนี้ก็จะเก่งทุกด้าน ลบข้อบกพร่องของ Lancer และก็เก่งในการต่อสู้แบบตัวตัวด้วยนะครับ ส่วนคลาส Dragoon เขาจะเป็นเลิศในการต่อสู้ขนาดใหญ่ เน้นฆ่ามอนแบบหมู่ นอกจากอาชีพที่ผมสร้างมาแล้วนะครับ การเลือกสร้างตัวละครก็จะมีผลกับการเปลี่ยนสายของตัวละครด้วยนะ เพราะว่าเขาก็จะมีให้เราเลือกหลากสายอาชีพ โดยแต่ละตัวละครก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันไป อย่าง Blade ที่ผมสร้างมาเนี่ย เขาจะเป็น Human Attacker จะเด่นทางด้าน Strength สายต่อสู้ระยะใกล้ แต่ถ้าผมเลือกสร้างตัวละครเป็น Paladin อันนี้ก็จะเป็น Human Knight ตัวละครผู้หญิงนะครับ ความสามารถหลักหนึ่ง Strength คุณสมบัติหลักสองเนี่ยก็จะเป็น Spirit สายต่อสู้ระยะใกล้เหมือนกันนะครับ และคลาสต่อจาก Defense ก็จะเป็น Guardian จะแข็งแกร่งในการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งเพราะจะได้รับ skill ที่เพิ่ม buff และความสามารถสร้างความเสียหายสูงสุด ส่วนอีกคลาสหนึ่งนะครับก็จะเป็น Soul Knight เป็นคลาสที่ทำความเสียหายศัตรูแบบหมู่ และก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะ stun ได้นะครับ หรือเราจะเล่นอีกสายหนึ่งนะครับก็เลือกเป็น Holy Knight เขาก็จะเชี่ยวชาญในด้านหอกสองมือ และเวลานั้นก็ไปเปลี่ยนเป็น Silver Maiden จะเด่นที่ skill เปิด buff ที่ช่วย support ในการต่อสู้ได้ดี หมายถึงเปิด buff ให้ตัวเองนะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอีกคลาสหนึ่งเป็น Templar ก็ได้นะ ซึ่งคลาสนี้ก็จะเด่นที่ skill ระยะไกล เน้นฆ่าศัตรูก่อนที่จะมาถึงตัว ฉะนั้นในการสร้างตัวละครเราก็เลือกอาชีพที่เราจะเล่นก่อนนะครับเป็นพื้นฐาน เพราะตัวละครเขาจะ fix เพศมาอยู่แล้ว แต่เราก็จะสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับด้วยการปรับแต่งโครงหน้า หรือจะปรับแต่งทรงผม สีผมอันเนี้ยสามารถปรับแต่งได้นะครับ ส่วนคลาสที่เหลือเพิ่มเติมนะครับก็จะมีคลาส Mystic จะโดดเด่นที่ความเชี่ยวชาญในการโจมตีเวทด้วยระยะไกล เปลี่ยนต่อได้เป็น Battle Mage เน้นสร้างความเสียหายศัตรูแบบเดียว และจะมี damage ที่รุนแรงได้เปรียบในการต่อสู้ ส่วนอีกคลาสหนึ่งนะฮะจะเป็น Archmage จะมีความสามารถ skill ที่หลากหลาย เน้นสร้างความเสียหายแบบต่อเนื่อง รุนแรงในระดับหนึ่งถ้าเราเลือกเป็น Cleric ก็จะเป็นสายสนับสนุน คอย buff เสริมพลังโจมตีให้ทีมได้นะครับ ก็จะมีให้เปลี่ยนเป็น Priestess จะเน้นไปทางการฟื้นฟูและการเปิด buff สำหรับ หนึ่ง คน ส่วนถ้าเราเลือกเปลี่ยนอีกคลาสหนึ่ง Priestess คลาสนี้ก็จะเน้นการ buff แบบหมู่ และสามารถลบล้าง debuff ของพันธมิตรได้นะครับ ส่วนอาชีพถัดมา Prometheus ความสามารถหลักของเขาก็จะเด่นไปที่ AGI แล้วก็จะใช้อาวุธประเภทธนูนะครับคลาสที่มีให้เปลี่ยนก็จะเป็นพวก Archer เป็นสายโจมตีระยะไกล แล้วก็จะมีต่อให้เปลี่ยนเป็นพวก Stalker ก็จะเน้นการสร้างความเสียหายแบบต่อเนื่อง แล้วก็ทำให้ติดสถานะเลือดออก หรือว่าเราจะเล่นเป็น Hunter สายนี้ก็จะเน้นสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างแบบต่อเนื่อง หรือเราจะเล่นเป็นอีกสายหนึ่ง Ranger ระยะการโจมตีสี่ทิศเพิ่มความเสียหายคลาสที่มีให้เปลี่ยนหลังจาก Ranger นะครับก็จะเป็น Marksman เน้นการสร้างความเสียหายแบบเป้าเดียว และทำให้ศัตรูติดมึนงงได้ แล้วก็จะมีพวก skill กระเด็นกลับด้วยนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นอีกคลาสหนึ่งนะครับก็จะเป็น Scout จะเน้นสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง และทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับอ่ะอาชีพถัดมาเลยดีกว่าเนาะ Gunner จะใช้อาวุธประเภทปืน เป็นตัวละครเพศชายแบบนี้นะครับเขาก็จะมีให้เปลี่ยนเป็น Sharpshooter จะเชี่ยวชาญในการต่อสู้ระยะไกล โดยใช้ปืนไรเฟิลและมีคลาสในอนาคตเป็น Sniper จะเด่นในการสร้างความเสียหายแบบเดียว ส่วนอีกคลาสหนึ่งก็จะเป็น Desperado คลาสนี้ก็จะเน้นทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะผิดปกติ ส่วนถ้าเราเลือกเป็น Praetor ปรมาจารย์ด้านการ craft และการติดตั้งอาวุธเพื่อการต่อสู้ เขาจะเน้นไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพ cannon และ Siege Weapon ซึ่งเวลานั้นเราเลือกเปลี่ยนเป็น Maestro เป็นอาชีพที่พิเศษในการ craft และการสร้างไอเทมระดับสูง หรือเราจะเลือกเปลี่ยนเป็นอีกคลาสหนึ่ง Machinery เป็นอาชีพสำหรับการติดตั้งเครื่องมือ ในการต่อสู้ขนาดใหญ่เครื่องจักรจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จ ส่วนอาชีพถัดมานะครับ Rogue เขาจะเชี่ยวชาญกิจคู่ และพัฒนาต่อเป็น Slayer เป็นสายที่สร้างความเสียหายต่อเนื่องทำให้ศัตรูเนี่ยติดเลือดไหลหรือพิษ หรือเราจะเปลี่ยนเป็น Night Walker ก็จะเน้น skill หลบหลีกและสร้างความเสียหายวงกว้างแบบลอบโจมตี ซึ่งก็จะสร้างความเสียหายได้มากเลยนะครับ ส่วนถ้าเราเลือกเปลี่ยนเป็น Duelist เขาจะเชี่ยวชาญในด้านดาบสองมือ ซึ่งก็จะพัฒนาต่อได้เป็น Nightblade จะเด่นในการต่อสู้แบบเดียวๆ มี skill เพิ่มพลังป้องกัน และทำให้ได้เปรียบในการต่อสู้นะครับ ส่วนอีกคลาสหนึ่งก็จะเป็น Blackguard ทำให้ เอ็ม พี ของศัตรูเนี่ยหมดไป เพื่อให้เราได้เปรียบในการต่อสู้อ่ะแล้วก็มาถึงสายสุดท้ายนะครับ Sorceress สายคำสาปทำให้ศัตรูอ่อนแรง เขาจะมีให้เราเลือกเปลี่ยนเป็น Banshee ผู้เชี่ยวชาญทำให้ศัตรูอ่อนแรงด้วยคำสาปเขาก็จะมีให้เราพัฒนาต่อเป็น Succubus จะเป็นสายโจมตีศัตรูระยะไกล debuff ทำให้ศัตรูไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนคลาสเป็นลิลินศัตรูที่อยู่ในระยะจะสูญเสีย buff และทำให้ศัตรูไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ส่วนถ้าเป็นอีกสายหนึ่งนะครับ Spellbinder เขาจะเชี่ยวชาญในการสร้างความเสียหายต่อเนื่องศัตรูเน้นใส่ debuff และก็ dodge damage พัฒนาต่อเป็น Bloodwitch ที่จะเด่นทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเผาไหม้และก็ไม่สามารถใช้อาวุธได้ ส่วนอีกคลาสหนึ่งนะฮะก็จะเป็น Moon Witch จะเด่นในการสร้างความเสียหายต่อเนื่องแก่ศัตรูลดความแข็งแกร่งลดลง อันนี้ก็จะเป็นอาชีพที่มีทั้งหมดในเกมนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของระบบ Festa แล้วกันนะครับ การที่เรามี Festa หรือ Festa Point เนี่ยเราสามารถอัพพวกคุณสมบัติพิเศษเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกหยางหยินหยางนี่ก็จะช่วยเพิ่ม เอส พี หยินก็จะช่วยเพิ่ม เอ็ม พี และก็ยังมีพวกเพิ่มความไวในการโจมตี เพิ่มพลังโจมตีอื่นๆ อีกมากมายนะครับ การที่เราจะหาแต้ม Festa Point หรือแต้ม Festa ตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยเราจะได้จากการตี monster แบบปกติทั่วไปเลยนะ ตีหนึ่งตัวนะครับได้เท่าไหร่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับระดับของ monster ช่วงนั้นๆนะครับผมพื้นฐานแล้วนะครับเขาก็จะให้เราฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับในการเก็บ monster ยิ่งเราฆ่าเยอะฟาร์มเยอะ เราก็จะได้รับแต้มค่า Festa Point มาเรื่อยๆ Festa นี้ไม่ใช่มีแค่ Festa Point อย่างเดียวนะครับ ก็ยังมีในส่วนของ Festa Gem ชนิดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ เราสามารถสร้างได้จากร้านค้าอาวุธเลย อันนี้เป็นของอาวุธนะครับ ถ้าเราสวมใส่เขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเเช่นเดียวกับชุดเกราะ ซึ่งอาวุธ Festa พวกนี้นะครับ เราสามารถทำการตีบวกเลื่อนขั้นได้ด้วย ที่ เอ็น พี ซี ในเมือง ร้านค้า Festa Gem Shop เขาก็จะมีให้เรา craft เลื่อนระดับเนี่ยไปจนถึงระดับ เอส เอส เลยนะ แน่นอนว่ายิ่งเราเลื่อนขั้นเยอะทั้งอาวุธและชุดเกราะแต่ในการเลื่อนขั้น เราก็ต้องมีวัตถุดิบทั้ง Festa Weapon และก็ Latium อันนี้ในกรณีที่เราจะขึ้นระดับ C แล้วเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ เวลานั้นก็จะมีโอกาสแตกด้วยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะ ผมทำการสร้างมาแล้วนะครับระดับ C ถ้าผมจะเลื่อนขั้นสู่ระดับ B ก็ต้องใช้ระดับ C และระดับ D อย่างละหนึ่งชิ้น และมีใช้โกลาเทียมเพิ่มเติมก็จะสามารถขึ้นสู่ระดับ B ได้แล้วนะครับ ตีบวกต่อไปนะครับแม่ไม่ติดสองรอบ กดอีกครั้งไป กดอีกครั้งไป <laughs> ในที่สุดก็ติดเรียบร้อยนะครับ ขึ้นสู่ระดับ B แต่ถ้าผมจะทำอาวุธระดับ A ก็ต้องใช้ระดับ B แล้วก็ระดับ C อย่างละหนึ่งชิ้นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวลองดำเนินการไปนะ ตีบวกล้มเหลวนะครับ โอเคสำเร็จไปชิ้นหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็สามารถตีบวกขึ้นสู่ระดับ A ได้แล้วนะครับ วัตถุดิบที่ใช้เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะเป็น Iron Ore อ่ะ ลองดำเนินการหน่อยนึง เงินใช้แสนหนึ่งเลยนะ กดไปนะครับ โอ้ แล้วป้องกันแตกเนี่ยใช้ทีละห้าเม็ดเลยนะ ติดไหมติดไหมติดไหมเอาให้หมดอย่างเงี้ย เออตังหมดก่อนแล้วครับผม <laughs> การตีอาวุธ Fletta นี่ไม่ง่ายเลยนะครับแน่นอนยิ่งระดับสูงเนี่ยก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นระดับ D พลังโจมตีก็จะอยู่ในช่วง สี่สิบเก้าถึงเก้าสิบเจ็ด ระดับ C ก็จะเพิ่มเป็น หกสิบหกถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ แต่ถ้าระดับ B นะครับก็จะอยู่ที่ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เลยทีเดียวซึ่งแน่นอนก็จะโหดกว่าเดิมเยอะมากๆนี่ครับเราก็ตีแรงโคตรๆเลยซึ่งออร่าก็จะแตกต่างกันด้วยนะอันนี้ระดับ D นะครับแต่ถ้าผมใส่ระดับ C เข้าไปโอ้ออร่าก็จะเป็นสีทอง และลองระดับ B ออร่าก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับโอ้อยากเห็นระดับ เอส เอส เลยแต่ตังค์ไม่พอครับตอนนี้และนอกจากอาวุธพวกนี้แล้วนะครับอาวุธอื่นๆเนี่ยเรายังสามารถทำการตีบวกได้ด้วยนะโดยใช้ Weapon Enchant Scroll ก็เป็นใบในการตีบวกนะครับกดคลิกขวาที่ใบ scroll ก่อนนะแล้วก็กดจิ้มที่ไอเทมจากนั้นก็ทำการตีบวกได้เลยโดยในการตีบวกเนี่ยก็จะมีให้เลือกแบบการตีบวกทั่วไปกับป้องกันไอเทมสูญหายซึ่งถ้าเป็นบวกหนึ่งเนี่ยยังไม่ต้องใช้นะครับถ้าบวกสี่ขึ้นไปเนี่ยไอเทมก็จะมีโอกาสที่จะสูญหายแล้วนะครับเขาก็จะขึ้นเตือนแบบนี้นะไอเทมจะถูกทำลายหากตีบวกล้มเหลวก็เราสามารถใช้ตัวช่วยพิเศษได้นะครับเป็นไอเทมในการป้องกันไอเทมการสูญหายเดี๋ยวลองตีบวกแบบธรรมดาก่อนนะปึ๊บเฮ้ยบวกสี่ติดอยู่ บวกห้าต่อเลยหือล้มเหลวนะครับ ยังดียังอยู่นะครับก็มีโอกาสที่จะสูญหายเฉยๆฉะนั้นตีบวกต่อกดไปอีกทีนึงเอ้ยบวกห้ามาแล้วครับขอลองดูแสงบวกห้าหน่อย แสงบวกห้าก็มีออร่าแบบนี้แล้วนะครับโอ้ยยังสวยอย่างนี้ต้องตีบวกต่อแล้วล่ะครับผมก็กดไปตีบวกนะฮะป้องกันไอเทมแล้วกันนะ เสริมไปฮะตีบวกล้มเหลว ล้มเหลว โอ้ล้มเหลวติดบวกหกแล้วนะครับตอนนี้ออร่าเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะอย่างนี้ต้องจัดต่อขอลองบวกไปอีกนิดนึง เอ้ยกดผิดเราต้องตีบวกแบบปลอดภัยไปก่อนไอเทมจะไม่ถูกทำลายขึ้นสองครั้งอย่างนี้ <laughs> ถ้ากดไม่ติดนี่แย่เลยนะ บึ้ม ติดบึ้ม มา ติดเร็ว โห ไม่ติดครับผม แบบนี้ต้องตีทั่วไปแล้วล่ะไอเทมหายไปเลยครับผมบวกเจ็ดนี่ขึ้นยากจะจัดอย่างนั้นต้องลองดาบอีกสักหน่อยนึงกดรัวๆกดรัวๆล้มเหลวนะครับ บวกสี่ บวกห้า บวกหก บวก หกเออไอเทมหายซึ่งไม่ใช่แค่อาวุธอย่างเดียวนะครับที่เราสามารถตีได้ในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยเราก็สามารถตีบวกได้เช่นกันนะโดยการทำเหมือนกันเลยนะครับตอนนี้บวกสี่แล้วว่าแต่ชุดมีออร่าไหม ชุดไม่มีออร่านะครับและสำหรับระบบพื้นฐานที่เพื่อนๆต้องรู้เลยนะครับว่าเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว MMORPG เขาก็จะมีภารกิจให้เราทำตาม map ตามเมืองต่างๆถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามีภารกิจไหนบ้างเนี่ยให้เรากดตัว L เขาก็จะมีหน้าเมนูภารกิจบอกซึ่งก็จะมีทั้งภารกิจหลักภารกิจทั่วไปภารกิจทำซ้ำแล้วก็ภารกิจรายวันการทำภารกิจง่ายๆอย่างที่เกริ่นว่าเขามีตัวช่วยในส่วนของระบบนำร่องให้เราเราก็กดคลิกไปตรง quest นะครับแล้วก็ไปรับได้เลยนะทุ่งร้างอันไกลโพ้นหน้าหมู่บ้านริมเขา นี่แหละครับภาพบรรยากาศย้อนยุค <laughs> โอเค กดภารกิจนะครับ แล้วก็กดเลือกภารกิจ กดดำเนินการต่อ แล้วก็กดยอมรับนะครับ ขึ้นต่อกดตัวเดิมนะ แล้วก็มีภารกิจต่อเนื่องใช่ไหมก็กดข้ามนะครับ แล้วก็กดยอมรับ แล้วก็กดเดินต่ออย่างนี้ได้เลยนะครับ เกมนี้ถือว่าเล่นง่ายๆมากเลยนะครับ หลักๆ ยิ่งตัวละครเราเก่งมากขึ้นหลังๆ ก็จะหวดกันได้มันโคตรๆเพราะเกมนี้ฟรี พี เค นะครับฆ่ากันได้ไม่ยากเลย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่เพื่อนๆควรที่จะต้องไปลองเลยนะครับ ไม่ควรพลาด ยังไงก็ขอฝากเกมนี้กันไว้ด้วยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเกม ผมก็ใส่ไว้ที่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ และสำหรับ part นี้ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part หน้า ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปละครับ